เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะช้างใต้นะครับเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะครับแถวแถว อ่าวสลักเพชรนะครับ วันนี้เป็นทริปที่ผมออกมาเที่ยว เกาะช้างนะครับวันพักผ่อนเดี๋ยวอันนี้จะเป็น พี่ชายนะครับที่รู้จักกันนะครับพี่โกนผมเคยมากับเขาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ ปกติแล้ว เขาวางอวนปูนะครับอันนี้ยังมีนี่ครับ ก็ยังมี อวนนะครับตั้งแต่เช้าเก็บไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเที่ยวตีเหยื่อปลอมกันนะครับลองเคาะหาปลาเก๋าประมาณนี้นะครับแล้วนี้ก็มีทั้งเหยื่อปลั๊กนะครับมีนาวแล้วก็วันนี้ติดเหยื่อจิกมาด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามมา1คน <laughs> มือใหม่นะครับมือใหม่ โอเคครับไป ไต่พร้อมแล้ว ปกติวางอวนปูนะครับวันนี้ต้องเป็นมาเป็นไต่จำเป็น <laughs> ไปครับไป ไอ้แบงค์เห็นมีอิจฉาแบบเนี้ย แบงค์อยากไปอ่ะ
ฟิล์ม GoPro แตก
ทำแตกเลย มันทำแตกเอง ไหนหัวไหนห่างวะเนี่ย
ต้องกดปิดมั้ง
ลองดู ทำไม่กินเดี๋ยวบอก ไม่กินเดี๋ยวเปลี่ยน
ต้องกดติดนะ แต่ตอนเหยื่อตกไม่รู้อะ
ตอนร่อนน่ะแหละโกน
ก็เหวี่ยงไปก็ยังไม่ทันได้ นั่นเลย
มันเจอจังหวะมันร่อนลงพอดีเลย
แตก
แต่เมื่อกี้ให้โกนแวดแล้วก็มีตัว นี่ไงนี่ไงโดนแล้ว
เอาแล้วยังไง
อะไรไม่รู้
เก๋า
เก๋าอะ
เห็นป่ะ เก๋าจริงเหรอ
มันลอยมาเลยโกน
มันตัวเล็กจังวะ
โอ
เก๋าหนึ่งตัวแล้ว
้ นี่มาแล้วเก๋าครับเดี๋ยวนี้เราปล่อยนะครับตัวเล็กไป
ให้มันไปเติบโต
เฮ้ยเฮ้ยกินจริงว่ะ
แล้ว เหยื่อปลาไง
เห็นเราทำงี้ปล่อยลงถึงใช่ไหมทำเงี้ยเนี่ย แล้วปล่อยร่อนลงปึ๊บ มันก็มีกินอันนี้ก็ตกปลากันนะก่อนนะ
ไม่รู้อ่ะ ใครตก
แต่เมื่อกี้ให้โกนแวดอะมันน่าจะเป็นปลาแล้วมั้งน่ะ
เออ
กินเข้าระยะแล้วปล่อยให้ถึงพื้นเลย ดอกแรกที่เหยื่อลงปุ๊บปล่อยถึงพื้นเลย ปิดหน้าลอกเลย ผมปิดไว้เลยเดี๋ยวพอมันจะเดี๋ยวถึงพื้นสายมันจะหย่อน ตอนนี้ยังไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวดูสายพี่นะ ปึ๊บ ตอนนี้น้ำมันเดินละ ไม่ต้องรอถึงแล้วเกือบถึงแล้ว สัก2-3 ทีเช็คมา1 2 3นี่ไงเดี๋ยวมันก็ปล่อย
ได้อีกแล้ว
เฮ้ยกด ไอ้กดมาแล้วกดมาแล้วกดมาแล้ว
วะ โอ้น้อง
เอากล้องมาให้พี่หน่อย เอากล้องมาหน่อย มาแล้วไม่รู้ว่ากระพงหรือเกย
หันมาทางไหนอ่ะ
เขาตกปลาแล้วเราก็ดีใจ
นี่หันมาหาพี่
ของเขา
ไอ้กดมาแล้ว อุ้ย
อ่ะน้องอ่ะ
กดกระพงไอ้เกยครับไอ้เกย
จับช้อนได้ไหม เกย
เกยครับไอ้เกย
ตักเดี๋ยวใส่กล่องตะก้อนตักแล้ว
โอ้ โอ้ย วันนี้เรามีปลาเนื้อดีมาแล้วโอ้
อันนี้
ย
ปลดได้ไหมมาเขียนปลดให้กูหน่อย
นี่ครับของจริงครับได้ก่อน
เออเดี๋ยวใส่ห้องอย่าเป็นก็ได้กินสดๆดีกว่าห้องอย่าเป็นเลย
มาถึง ฮะ ครับ
ขังเป็นเลย
มาถึงเกาะช้างแล้วเป็นไงล่ะ นี่ครับมาแล้วครับ
มือใหม่สองคนเราจะได้กินไหมเนี่ย
<laughs> นี่ครับนี่ อังเกยครับ สวยเลย อะไรกระถาเรียกปลา <laughs>
วะลงมานี่
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดตัวนี้ มาอีกแล้วกดอีกแล้ว อีกหรือเปล่า เฮ้ยมันตื้อวะ เก๋าหรือเกยวะน่ะ
ลองเชือก
โอ้โห โกน
เฮ้ยยาก
มาเป็นชุดเลยครับเกย
เลยนะ
ครับเกยโสชาตักนะ อ่ะเดี๋ยวตักตรงหัวมันนะเดี๋ยวพี่ลากมาเดี๋ยว จะหลุดนะลูก ไก่ไซโล
มาเป็นคำครับตักเลย
ตักล่างตักล่าง
ไม่ใช่ตักยังไง
ตักล่างตักช้อน
ตักช้อนขึ้นช้อนขึ้นเออ
ล่าง ช้อน อุ้ยโกนด้วย สวยครับสวย
ดาบว่าโอ้จองตัวนี้ตลอดนะดาบอะ
นี่เห็นไหม นี่นะครับอันนี้จะเป็นแนว ที่ได้นะครับจะเป็นแนว เขาเรียกว่ากระชังกระพงปลาเก๋าครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไปแอบตกของเขานะ <laughs> อันนี้คือเราตีผมตี ล่องๆนะครับแล้วก็อาจจะมีซากมีอะไรอยู่นะครับ เคาะหน้าดินนะครับ1 2 3นะแล้วก็ปล่อยลงนะครับเหยื่อประมาณสัก20 กรัมน้ำประมาณ2 เมตรนะครับเกาะช้างเลี้ยวซ้ายมาถึงแล้วครับไอ้เกยโอเค
Okay.
ลงไปลูก โอ้ย2 แต้มแล้ววันนี้ สวยด้วยตัวนี้เกือบโล
นะครับ เฮ้ย ยืดกำลัง ถอยเลย ไปให้ตำแหน่ง
นี่แหละใกล้ๆ เชือกมันหน้าแนว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวทำเปลี่ยนเป็นเหยื่อปักให้หนูดูกัน พี่ว่ามันน่าจะได้นะ เขาบอกว่าลูกปลาเซียนปลาสาก
กล่องสียาวแล้วเหรอ
2 เข็มไปแล้วครับ ปลายเดือนนี้เอาอีกเข็มหนึ่ง
เหรอกาวอ่ะ
อ่ะ
อยู่ว่ามีนี่คนเดียวบอกนี่อยู่ทะเลอยู่กับใคร
อ๋อ <laughs> แต่เราไม่ได้ไปไหนให้โกนอย่างให้โกนไม่ได้ไปไหนเลยอะ
ก็เนี่ยที่แหวกอะ
สากเรื่องอะไรวะ
นี่ตกเหยื่อจมไม่ได้นะติดหินนั่นน่ะ
ไม่ได้ เลยต้องกอเอาอย่างเงี้ยนี่
แต่ตรงนั้นอะตรงนั้นตีบ่อยอ่ะคอกอ่ะตีได้ครับพงอ่ะ
อ๋อ
เหยื่อเบา
ขอหายเกยก่อนหนูคอยแคทไปไหนผมมีประสาก โอ้ย อุ้ย โกนเรียบร้อยแล้ว มีไซส์ด้วย
ฮะ
มีไซส์ด้วย ปึ๊บปึ๊บเข้าไปเลย เดี๋ยวผมรอเขย่าก่อนบางทีมันจะจักกระเดียปากใช่
ก็หินนี่เก๋าดิ เก๋า
เก๋าครับเก๋า อุ้ย
นี่เร็วอัดเร็วเลยอ่ะอย่างนั้น
คือช่วงที่เราเผลอไง
เพราะนี่ ไป จุ่มแรงกัน
โอ้ยหลุด
เอ้าขาดหรือเปล่า
ไม่ขาดไม่ขาดครับ นี่มันเอาตรงนี้เลย
ต้องปิดเบรกอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะมันจะเข้ารูที
เผลอไม่ได้กำลังเผลอๆอยู่เลย หูย
เก๋ามีไซส์นะ
ไซส์ แหมว่ะ